สวัสดีครับ การได้ยินนั้นไม่น่าเชื่อว่ามีผลและอิทธิพลต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การบอกความในใจ หรือการบอกข้อมูลข่าวสารที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้มีความเข้าใจ ก็ต้องใช้การได้ยิน รวมทั้งเราสามารถที่จะสัมผัสสิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบตัวเรา ก็เนื่องด้วยจากความสามารถในการได้ยิน รวมทั้งการได้ยินนั้นคือช่องทางของการรับรู้สิ่งที่มีความสำคัญ เช่น ความรัก ความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจของอีกฝ่ายหนึ่ง หรือการปลอบประโลม รวมทั้งเรื่องของความปลอดภัย เสียงก็จะช่วยทำให้เราระมัดระวังได้ และถ้าสมมติว่าเราขาดความสามารถในการที่จะได้ยิน ท่านลองคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ในขณะเดียวกันคนที่ไม่สามารถที่จะได้ยิน โดยเฉพาะผู้ที่มีความพิการตั้งแต่กำเนิด เมื่อเขาสามารถที่จะได้ยินเป็นครั้งแรก ท่านคิดว่าเขาหรือว่าเราจะรู้สึกอย่างไร หูชั้นในรูปหอยโข่ง หรือที่เรียกว่าคอเคลีย มาจากภาษากรีกโบราณ ซึ่งแปลว่าหมุนเป็นวงก้นหอย เป็นอวัยวะรับเสียงในหูชั้นใน ก็จะมีส่วนที่เป็นโครงสร้างหลัก ซึ่งทำหน้าที่เป็นอวัยวะรับประสาทสัมผัส คือการได้ยินเสียง ปัจจุบันเราพบว่ามีเด็กหรือผู้ใหญ่ที่มีความพิการทางด้านการได้ยินอยู่เป็นจำนวนมาก หรืออยู่ในระดับที่มีความบกพร่อง กล่าวคือสามารถได้ยินบางส่วน ซึ่งทำให้โอกาสในการใช้ชีวิตอาจจะไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไป ดังนั้นจึงมีการรักษาซึ่งการผ่าตัดชนิดหนึ่งที่เรียกว่าการผ่าตัดประสาทหูเทียม ซึ่งผู้ที่ผ่าตัดประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกคือ ดร.วิลเลียม และก็ทีมงานในลอสแอนเจลิส การผ่าตัดเกิดขึ้นในปี 2504 และจากนั้นเทคโนโลยีประสาทหูเทียมได้พัฒนาเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากมาจนถึงปัจจุบันนี้ อุปกรณ์ในยุคแรกมีขนาดใหญ่กว่ามาก และมีฟังก์ชันที่จำกัดเมื่อเทียบกับประสาทหูเทียมในสมัยใหม่ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างสูงสำหรับผู้พิการทางด้านการได้ยิน การผ่าตัดประสาทหูเทียมหรือ Cochlear Implant มีอุปกรณ์ทั้งภายนอกและภายใน หลังรับสัญญาณระบบดิจิทัลมาจากอุปกรณ์ภายนอกแล้ว อุปกรณ์ภายในจะแปลงกลับเป็นสัญญาณไฟฟ้าก่อนจะส่งผ่านสายอิเล็กโทรดไปยังปุ่มอิเล็กโทรดที่ผ่าตัดสอดฝังไว้ตามความยาวของคอเคลีย แล้วสัญญาณไฟฟ้าจะทำหน้าที่กระตุ้นปลายประสาทการได้ยิน และส่งสัญญาณต่อไปยังสมองเพื่อแปลความหมาย ประสาทหูเทียมเหมาะสำหรับเช่นเด็กเล็กที่สูญเสียการได้ยินอย่างรุนแรงตั้งแต่กำเนิด ซึ่งถ้าได้รับการผ่าตัดเด็กจะสามารถมีพัฒนาการเท่าเทียมเด็กปกติได้ และเรามาดูภาพของอารมณ์ทั้งเด็กและผู้ใหญ่หลังการผ่าตัด และนี่คืออารมณ์ที่เขาได้ยินเป็นครั้งแรก มันทั้งสร้างความแปลกใจ ความประทับใจ ความรู้สึกอิ่มเอิบใจเนื่องจากการได้ยิน โดยเฉพาะสามารถที่จะได้รับการได้ยินสื่อสารจากคนในครอบครัวคนที่เขารักเป็นครั้งแรก และจากการสัมภาษณ์มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งได้รับการผ่าตัดทั้งคู่ สามีบอกว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขารักภรรยา และก็ลูกๆของเขาหลังจากที่เขาได้รับการผ่าตัดและสามารถได้ยินได้อย่างชัดเจน ฉะนั้นการพูดและการได้ยินเป็นสิ่งดี เป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งที่มีความหมาย และเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของมนุษย์เรา โดยเฉพาะความสามารถที่ได้ยินในเรื่องสำคัญสำคัญของชีวิต ดังพระวจนะที่กล่าวไว้ว่า แต่พวกที่ยังไม่เชื่อในพระองค์ จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และพวกที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์ จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มีผู้ประกาศ เขาจะได้ยินถึงพระองค์อย่างไร How then can they call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one of whom they have not heard? And how can they hear without someone preaching to them? เมื่อใครสักคนหนึ่งอยากจะร้องขอต่อพระเจ้า ในปัญหาในชีวิตส่วนตัวในภาระที่หนักหน่วง และในจิตใจมีสิ่งบอกเราว่ามีพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งที่สามารถจะช่วยเขาได้ และถ้าหากว่าไม่มีใครมาบอกเขา เขาจะเชื่อได้อย่างไรว่าผู้นี้สามารถที่จะเป็นผู้ที่เขาจะทูลขอหรือบอกเรื่องราวในชีวิตของเขา และขอรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าองค์นี้ และในเมื่อเขาไม่เคยได้ยินถึงเรื่องของพระเจ้าองค์นี้เลย คือองค์พระเยซูคริสต์เขาจะเชื่อได้อย่างไร และเขาจะทูลขอบอกกับพระองค์ได้อย่างไร ดังนั้นใครสักคนหนึ่งจะมีโอกาสพบ มีโอกาสเข้าใจ และมีโอกาสเชื่อในสิ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญต่อชีวิตของเขา ต่อการเลือกเส้นทางในชีวิตของเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่คนคนนั้นจะต้องได้รับการได้ยินข่าวสารสำคัญ คือได้รับข้อมูลของพระเจ้า ความรอดที่มาจากพระเจ้า โอกาสที่มาจากพระเจ้ากำลังที่มาจากพระองค์นั้นจำเป็นจะต้องให้ใครสักคนหนึ่งบอกกล่าวเขา มาถึงจุดนี้ถ้าไม่มีใครบอกให้เขาได้ยินถึงสิ่งเหล่านี้ เขาจะรู้ได้อย่างไร และเขาจะเชื่อได้อย่างไร นี่คือคำถามที่พระเจ้าฝากและก็บอกไว้ให้กับเราทั้งหลาย ที่มีความปรารถนาดีต่อผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา ให้เขามีโอกาสเชื่อ ให้เขามีโอกาสได้พบทางออก ให้เขาได้พบกับเส้นทางที่จะพาเขาหลุดออกจากความทุกข์ทรมานได้ โดยเฉพาะความทุกข์ทรมานเนื่องจากความผิดความบาป และความล้มเหลวในชีวิต ดังนั้นความเชื่อหรือความศรัทธานั้นจำเป็นจะต้องเกิดจากการได้ยิน จึงเป็นเหตุให้เป็นข้อที่เน้นความสำคัญของการแบ่งปัน การบอกกล่าวและเล่าให้กับคนที่เราต้องการจะแบ่งปันให้เขาเชื่อและรู้จักกับพระเจ้า ดังนั้นการเทศนาสั่งสอนหรือคำหนึ่งที่เราใช้คำว่าการเผยแพร่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดำรงอยู่ต่อไป เพราะว่าพวกเขาจะได้ยินอย่างไรถ้าไม่มีใครเทศนาสั่งสอนแล้วก็เผยแพร่สิ่งนี้ให้กับพวกเขา เนื่องจากว่าคนเป็นจำนวนมากจำเป็นที่จะต้องได้ยินเพื่อสัมผัสกับถ้อยคำดีๆเหล่านั้นที่มาจากพระเจ้าคำหนุนใจดีๆเหล่านั้นที่มาจากพระองค์และวิธีการดำรงชีวิตท่ามกลางปัญหาหนักหน่วงในชีวิตของเขาที่เกิดขึ้นหลายประการในยุคนี้และคำที่บอกว่าเทศนานั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเทศนาอย่างเป็นทางการอาจจะเป็นการบอกเล่าระหว่างเราสองคนก็เป็นได้และในข้อนี้ก็ได้สำแดงความสำคัญของการเป็นพยานหรืออาจจะเรียกว่าคำให้การของเราท่านอาจจะไม่ทราบว่าประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวของท่านหรือของเราทุกคนที่ได้สัมผัสถึงความอัศจรรย์ของพระเจ้า ที่มีต่อชีวิตของเรานั้นสามารถที่จะเป็นพยานหรือให้การกับคนที่อยู่รอบข้างได้และถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดและดูเหมือนว่าเปาโลจะเน้นในลักษณะแบบนี้มากที่สุดด้วยเพราะเปาโลเองก็ออกไปประกาศสั่งสอนทั้งยิวและคนต่างชาติดังนั้นเราจะเห็นว่าทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่ได้รับการผ่าตัดประสาทเทียมที่หู cochlear implant หลังจากที่เขาได้ยินเป็นครั้งแรกความรู้สึกที่อิ่มเอิบนั้นเกิดขึ้นบนใบหน้าของพวกเขาอย่างสุดที่จะบรรยายและถ้าท่านมีโอกาสดูในคลิปต่างๆนะครับท่านจะพบว่าคนเหล่านั้นมีความรู้สึกอย่างไร และเราก็เชื่อว่าทุกท่านที่กำลังได้ยินข้อความข่าวสารเหล่านี้และมีโอกาสที่จะได้สัมผัสได้ลงลึกได้คิดและพิจารณาและต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ที่จะเชิญเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นผู้ที่ช่วยในชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามลองดูนะครับท่านจะพบถึงความอิ่มเอิบใจเมื่อท่านได้ยินสิ่งเหล่านี้และพี่น้องที่รักที่กำลังทำหน้าที่แบ่งปันข้อมูลเหล่านี้ให้ผู้คนได้ยินก็ให้กำลังใจว่าทำต่อไปพูดต่อไปและแบ่งปันต่อไปเพื่อเขาจะได้รับสิ่งที่ดีๆสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยและอยากจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะโทรได้จะส่งเบอร์โทรศัพท์ในท้ายคลิปนี้ให้นะครับซึ่งเป็นการร่วมมือกับ CBN ที่รวบรวมอาสาสมัครที่จะช่วยเหลือแก่ทุกท่านที่สนใจวันนี้ขอสุขภาพกายใจและวิญญาณที่ดียอดเยี่ยมครบสมบูรณ์มีพลังเป็นของทุกท่านไม่มีอุปสรรคใดจะทำร้ายหรือทำลายท่านได้แต่ตรงข้ามกลับจะเต็มไปด้วยพระคุณพระพรหัวใจที่อิ่มเอิบในวันนี้อย่างอัศจรรย์เพราะเราได้ยินเรื่องดีๆที่พระเจ้าพูดกับเราในทุกๆวันวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ